อ้ายหล่น ใส่เยอะๆไปเลย เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวค่อยไปใส่อีก <laughs> ไม่เลย
อาบน้ำแล้ว
ก่อน
เรามาเล่นดินอีก เดี๋ยวก็ได้อาบน้ำใหม่อีก หลังจากที่เลิกโรงเรียนมาพี่น้อง เด็กน้อยบ้านเฮาก็สิมักเล่นดินเล่น เอ้า เล่นดินเล่น ของเล่นเขาเอิ้นว่าเครื่องกับน้อยแหม เนี่ย ลูกข่อยอยู่ผู้เดียว ส่วนมากลาวก็สิเล่นผู้เดียว บ่เล่นตุ๊กตาก็เล่นน้องเล่น
บ่มีหยัง
บ่เล่นอยู่ในบ้านก็ออกมาเล่นดินครับผม <laughs> กับหมาลาวก็เล่นอยู่ นี่แหละครับ ชีวิตเด็กบ้านนอก ตั้งแต่เฮาเป็นเด็กน้อย เฮาก็มักสิมีจินตนาการของเจ้าของเนาะ เป็นพ่อเป็นแม่ ลางเทื่อลาวก็ไปเล่นอยู่ในบ่อน ลางเทื่อลาวก็เฮ็ดให้ตาหน่อยเฮ็ดซุ้มให้ บางเทื่อ วันนี้มาเล่นข้างบ้าน เอาไป
รับโกโก้อะไรดีคะ
เอา หนูขายน้ำปั่นเหรอลูก
ใช่
โอ้ เอาคาปูชิโน่ คาปูชิโน่ฟีส เอาแบบปั่นๆ นะ
โอเค ได้
โอเค
เดี๋ยวจัดให้
โอเค
กำลังทำให้อยู่นะ
มีเครื่องปั่นหรือเปล่าล่ะ ตีฟองให้ฟูๆ หน่อยนะ คาปูชิโน่
เดี๋ยวค่อยล้างมือ
เออ
เพราะว่ามือสกปรกหมดแล้ว
แล้วเอาช็อกโกแลต
โอเค
ช็อกโกแลตร้อนนะ เอ้ย ช็อกโกแลตเย็น ใส่วิปปิ้งครีมด้วยนะ
โอเค ไม่มีวิปปิ้งครีม
ไม่มีวิปปิ้งครีมเหรอ
ใช่
เอา ถ้างั้นก็ใส่นมสดก็ได้นะ
โอเค เดี๋ยวไปเอานมสด
อ่ะ ไม่ต้องนมงัวนะ เอานมแมวได้ไหมนะ นะ นมแมวตัวนั้นน่ะ สีขาวๆ อ่ะ
ไม่ได้
เอา หนูอยาก
เพราะว่ามันเป็นเชื้อโรค
โอ้ เป็นเชื้อโรค ต้องนมโคเหรอ <laughs> เห็นไหม พัฒนาการแกก็ดีเด้ รู้จักว่า <laughs> นมแมวมีเชื้อโรค นมหมามีเชื้อโรคอีก เฮ้ย พี่น้อง
มาแล้วจ้ะ
โอ้ มาแล้วเหรอ อันนี้นมอะไรคะ มิลค์อะไรคะ
นมวัว
โอ้ มิลค์มอเหรอ <laughs> มิลค์คอร์
นมวัวสดสดสด
โอ้ นมวัวสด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  หนูทำอะไรนะให้พ่อนะ
โกโก้
โกโก้หรือคาปูชิโน่
ไม่รู้
ได้ยัง
ยังค่ะ
มีเมนูอะไรอีกไหม
มีน้ำ
มีน้ำอะไรแนะนำด้วย
โกโก้
โกโก้แล้วอะไรคะ
กาแฟ
เฮ้ยไม่ใส่กวดมาดีๆล่ะเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเดินบ่อย สีเทาะแตก
จะใส่อ่าง
โอ้ใส่หม้อมาเลยเหรอ
ใช่
หนูต้องอาบน้ำใหม่นะถ้าหนูเล่นดินแล้วหนูสัญญาไหม
สัญญา
จ้า
เราจะใส่น้ำร้อนเข้าไป
เอาใหม่ มีข้าวไหมลูก มีข้าวอะไรล่ะ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานมี แล้วอะไรอีก
ต้มไก่
แล้วมีแค่2เมนูนี่เหรอ
แล้วก็มี ของอะไรสดๆของอะไรสดๆของอร่อยอร่อย
อะไรนะ ของอะไรสด อะไรล่ะลาบงัวมีไหม
มีเค้กมีอะไร
โอ้มีเค้กพ่ออยากกิน ขายอาหารตามสั่งด้วยไหมเนี่ย
ขาย
ผัดตา
ไม่มีผัดค่ะ
อ้าวอาหารตามสั่งอะไรไม่มีผัด มีข้าวผัดไหม
ไม่
หนูมีข้าวผัดไหม
ไม่มี
อ้าว มีอะไรมั่งร้านหนู
มีก๋วยเตี๋ยว
อ้าว เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ นี่ถ้าแม่ขายก๋วยเตี๋ยวหนูจะกินก๋วยเตี๋ยวชอบก๋วยเตี๋ยวแม่ไหม
ชอบ
แม่ทำก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยนะ หนูเคยกินไหม
กิน
โอ้ตอนแม่ขายอยู่บ้านหนูเคยกินใช่ไหม
ใช่
แม่ขายดีไหม
ดี อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยแต่ ทำเลแม่ไม่ให้ ขายอยู่นี่นะพี่น้อง แต่กี้ขายก๋วยเตี๋ยวไก่ ขายแล้วก็แล่นไปส่งเขาเจ้ามีโต๊ะ นั่งกินอยู่ร้านได้ครับผมแต่ว่าผู้ใดสิออกมาเป็น2 กิโลแล้ว
ทำไมไม่ขายโต๊ะเยอะๆตรงนี้ก็ขายนะ ตรงนี้ก็เอาโต๊ะมาเรียง
เดี๋ยวพ่อเลี้ยงให้ แล้วใครจะมามันอยู่ตั้งไกลเขาออกมาเขาก็หายหิวพอดี
ก็คือไงเพราะว่าเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เข้ามาไม่ได้นะคะ
อ๋อเป็นร้านหนูเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นที่ทำกับข้าวใช่ไหม
ใช่
ที่โรงอาหารนะโรงเรียนในนี่นะ ต้องล้างถาดเองไหม ใครล้างให้
ล้างเอง
ล้างเองเหรอ
ใช่
แล้วล้างสะอาดไหม สะอาด แล้วช้อนแม่ซื้อให้เหรอ โอ้ มันเอาไว้กินเหรอ ล้างสะอาดเหรอ พ่อไม่เชื่อว่าล้างสะอาดหรอก วันนี้กินข้าวกับอะไรที่โรงเรียน เนเน่ ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ กินเส้นอะไร
ขาว
เออ เส้นขาว มื้อนี้ตาหน่อยถามไปแล้วเทื่อนึงครับ ตอนเลิกเรียนมาว่ากินข้าวกับอะไร ตาหน่อยถามซุมื้อเลย เวลาแกเลิกโรงเรียนมาสิถามว่า อาหารกลางวันเนเน่กินข้าวกับอะไร เพิ่นสิตอบ บางวันก็แกงเขียวหวาน บางวันก็ไข่พะโล้ บางวันก็ส้มตำ เนเน่ได้กินส้มตำบ้างไหม
ไม่ใส่พริก
อ๋อ ส้มตำไม่ใส่พริกของเด็กเหรอ อร่อยไหมส้มตำอ่ะ
อร่อย
โอ้ เพิ่นก็เสริมพัฒนาการ หัดกินผักกินหยังไปเนาะ ก็ตำแบบเบบีเบบีนะให้ ใส่พริกกี่เม็ด ไม่ใส่ โอเค แล้วก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม โอ้ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ โอ้โห โรงเรียนหนู อาหารกลางวัน บางวันก็แกงเขียวหวานครับ <laughs> มาบอกแกงเขียวหวาน ตาหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ อะไรคะเสร็จ
อาหารเจ้านี่แหละ
อาหารพ่อน่ะคืออะไร หนูทำอะไรให้พ่อ เอามา พ่อจะกิน
ใส่เห็ดด้วยนะ
โอ้ ใส่เห็ด ตบแต่งเหรอ
ใช่
โอ้โห น่ารับประทานมาก
ตกแต่งประดิษฐ์
ฮะ
ลืมตกแต่งประดิษฐ์
ลืมตกแต่งประดิษฐ์ อ้าว เอาประดิษฐ์ได้แล้วค่ะ ตามสบายค่ะ แล้วแต่จินตนาการของหนู ไป บ๊ายบายก่อน
มือดำหมดเลย
เออ มือดำหมดเลย มือดำก็ไปล้าง สวัสดีครับ บ๊ายบาย งง งง งงหยังเหรอ งงอีหยัง <laughs> อุ้ย ใส่ปลาให้พ่อด้วยเหรอ เออ โอเค
เดี๋ยวทอดก่อน
เออ ทอดเลย พ่อปิดนี่แล้วนะ ปิดคลิปแล้วนะ
ได้
จ้า